สวัสดีครับข่าวนอกลู่มาแล้ววันนี้เริ่มต้นที่นครศรีธรรมราช นี่เป็นร้านขายกาแฟและเครื่องดื่ม สวยสะอาด มีทั้งวิวทุ่งนา สวนป่า มุมเก๋ๆสบายๆให้ถ่ายรูป ตั้งชื่อว่าสวนป่านาบุญนาโพร อยู่ที่ตำบลนาพรุ อำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราช ดูเมนูครับ มีเครื่องดื่มทั้งร้อนทั้งเย็น และถ้าสังเกตให้ดี ไม่มีราคาบอกไว้ครับ ถามว่าทำไมจึงไม่มีราคากำกับไว้ คำตอบก็คือทั้งกาแฟและเครื่องดื่ม ทุกอย่างฟรีหมด ฟรีทุกวันทุกคน โรตีกรอบที่สะอาดสะอ้าน ก็รับประทานฟรี คนทำโรตีก็เป็นชาวบ้านจิตอาสา
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ใช่
และดูป้ายครับ บอกว่ามีคนจ่ายเงินให้ท่านแล้ว ถ้าท่านจะจ่ายเงินให้คนมาทีหลังได้ทานบ้าง ก็หยอดที่ตู้นี้ เท่าไหร่ก็ได้ตามอัธยาศัย นี่เป็นร้านกาแฟข้างวัดพระพรหม อำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราช ไอเดียนี้ท่านเจ้าวาดวัดพระพรหม ได้มาจากวัดไทยในประเทศอินเดีย ถ้ามีร้านแบบนี้เยอะๆ เมืองไทยก็จะเป็นเมืองแห่งความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่